เขาบอกว่าเขานอนนอนหลับไปแล้วด้วย เขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือน เสียงอะไรกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักในตู้ตรงบริเวณขอบกางเกงด้านบนเนี่ยค่ะมันมีรอยคล้ายคราบคราบเลือดอะ ยังอยู่ในธีมเอาใจพี่วี่อยู่วันนี้
อืม <chuckles>
ไปเตียงมาแล้ว
อืม
ไปรถมาแล้วลงมาเล็กกว่าเดิมอีกค่ะรอบนี้
รถมาแล้ว อา
กับกางเกงค่ะ
กางเกง เสื้อผ้าแล้วกัน
เสื้อผ้าแล้วกันค่ะก็เรื่องนี้ค่ะก็เป็นเป็นอีกเรื่องนึงที่มินฟังแล้วมินรู้สึกว่ามันแปลกดีมันเริ่มจากมินไปรายการอังคารคลุมโปงค่ะแล้วก็มีน้องคนนึงเนี่ยส่งเรื่องนี้เข้ามามันเป็นเรื่องที่
อา
นั่งฟังกันอยู่หลายคนแล้วรู้สึกว่าเออมันแปลกนะคะ
อืม
น้องคนนี้ชื่อน้องอายค่ะคือน้องเขาเนี่ยเหมือนพี่วี่เลยสายรักของวินเทจ
อืม
รวมไปถึงเสื้อผ้าด้วยคือน้องจะมีตลาดในดวงใจคิดว่าเอ่ยชื่อตลาดได้เพราะไม่ได้ผิดอะไร
รู้แหละ ที่ไหน เออ
<laughs> ตลาดที่ขึ้นต้นด้วยปอ
เออ ประตูน้ำแล้วมั้ง <laughs> เออ
เขาก็จะไปซื้อเสื้อผ้าที่เนี่ยประจำซึ่งใน ช่วงเวลาที่เขามาเล่าให้มินฟังนะคะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วประมาณนี้ไม่เกินเนี้ยมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่กระแส ลายทหารมันกำลังมา
อืม
อ่า ก็กางเกงลายทหารบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องเขาก็ไปตามหาเขาบอกว่าไอ้แบบ แฟชั่นใหม่ๆหนูว่ามันไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยคลาสสิกอะพี่เออมันไม่เท่มันดูมันใส่มาแล้วมันดูแบบไม่ได้
ไม่เท่เออ
street ขนาดนั้นน้องเขาก็ลองไปหากางเกงลายทหารที่เป็นมือสองค่ะเขาก็ไปที่ตลาดแห่งนี้แหละ แล้วก็ไปค้น ไปค้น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 ตามร้านต่างๆจนไปได้กางเกงทหารมาตัวหนึ่ง
อืม
แต่ตอนที่อยู่ที่ร้านเนี่ยคือแม่ค้าเขา freedom อยู่เขาบอกลองได้สวมทับเลย เขาบอกเขาสวมเข้าไปเนี่ยเขารู้เลยว่า มันน่าจะเป็นกางเกงของผู้ชาย
อืม
อ่ามันเป็นไซส์ของผู้ชายมันเอวมันใหญ่หน่อยแต่น้องเขาคือชอบอยู่แล้วชอบใส่แบบโหลดต่ำอยู่แล้ว
อา หลวมๆ
เขาบอกโอเคสิ่งที่ไม่โอเคจะเป็นขาที่อาจจะต้องตัดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าด้วยเนื้อผ้าด้วยอะไรที่ได้มาคือมันดูออกว่ามันแบบมันไม่ใช่กางเกงแฟชั่นคือมันเหมือนกางเกงทหารจริงๆเลยอะไรเงี้ย
อา
love ในราคา หนึ่งแบงค์แดงมีทอน
ถูกมาก เออ
<laughs> เขาก็เอาเลยค่ะเขาบอกเขาก็ซื้อซื้อกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีแผนคิดไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวอาจจะไปตัดขาไปเอาเอวเข้าหน่อยอะไรเงี้ยก็น่าจะใส่ได้แล้วอะไรเงี้ย เขาบอกช่วงที่เขาได้กางเกงมา ตัวน้องเขาเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยค่ะเขาก็นอนหอพักอะไรเงี้ยตามปกติเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้เอาไปซักหรอก เขาก็พับแล้วก็ใส่ในตู้เสื้อผ้าไว้
อืม
เขาก็มีมีถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดูด้วยว่าเออเนี่ยได้กางเกงมานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าช่วงแรกๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่หลังจากผ่านไปได้ไม่กี่วันที่ได้กางเกงมาคือน้องอ่ะยังไม่มีช่วงเวลาที่จะเอากางเกงตัวเนี้ยไปตัดหรือไปทำได้ยังไม่ว่างคือติดเรียนอะไรเงี้ยเขาบอกได้มาประมาณ สามสี่ วันเนี่ยแหละ มีอยู่คืนหนึ่ง เขาบอกว่าเขานอนนอนหลับไปแล้วด้วยเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือน เสียงอะไรกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักในตู้
เออ
ตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็ลืมตาลืมตาตื่นตื่นขึ้นมาดูอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีอะไรก็กะว่าจะนอนต่อเขาบอกก็ได้ยินเสียงแล้วเสียงคล้ายๆเหมือนอะไรไม่รู้มันกึ่งกึ่งกังกังกึ่งกึ่งกังอยู่ในตู้ เขาบอกเขาก็ลุกรอบเนี้ยลุกลุกไปเปิดดูว่ามันมีหนูหรือมันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกเขาเคยหยิบเสื้อผ้าออกมาบางตัวของเขาเนี่ยแล้วมันมีรูเขาก็เลยคิดว่าในตู้มันมีหนูหรือมันมีอะไรไปซ่อนอยู่ในนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็พยายามเอาไฟฉายส่องอะไรก็ไม่เห็นคือขี้เกียจเปิดไฟเพราะเดี๋ยวจะนอนต่ออะไรเงี้ย
อือๆ
พอไม่เห็นเขาก็กลับมานอนค่ะเขาบอกไอ้จังหวะเขากลับมานอนเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบเคลิ้มเคลิ้มกำลังเหมือนกำลังจะหลับเขาบอกเขาก็พลิกไปพลิกมามันกำลังจะได้ท่าแล้วมันกำลังจะได้ได้ที่จะหลับละ เขาบอกว่าสายตาเขาเขาหันไปเห็นเหมือนมีคน ยืนอยู่ตรงตู้เสื้อผ้า
อืม
มันเป็นแว็บเดียวที่เห็นแต่พอตั้งใจมองอ่ะมันไม่เห็น เขาบอกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะคืนนั้นก็นอนเช้ามาก็ไปเรียนอะไรตามปกติ กลับมา เขาก็มาดูที่ตู้เสื้อผ้าอีกรอบนะคะว่ามันมีสัตว์มีอะไรมันหลงเข้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้เจออะไรคืนนั้นก็เหมือนเดิมค่ะน้องเขาบอกเขานอนไปประมาณเนี่ยแหละสี่ห้าทุ่มเนี่ย แล้วอยู่ดีๆเขารู้สึกว่าเขาปวดฉี่ ในฝันนะฝันว่าตัวเองไปเข้าห้องน้ำแต่รู้ตัวขึ้นมาก่อนก็เลยรีบลืมตาขึ้นมาเขาบอกว่าถ้าแบบไม่รีบลืมตาเข้ามาเนี่ยคือฉี่รถที่นอนแน่นอนอะไรเงี้ยเขาบอกพอลืมตาขึ้นมาเขาก็เหมือนแบบตกใจตัวเองก็เลยรีบลุก
อา อืม
จังหวะที่เขารีบลุกเนี่ยค่ะเขากะว่าลุกแล้วก็เดินเนี่ยไม่กี่ก้าวมันก็ถึงห้องน้ำแล้วเพราะห้องเขาไม่ได้ใหญ่เงี้ยเขาบอกพอเขาลุกขึ้นมาปั๊บก้าวขาลงจากเตียงปั๊บหางตาเขาเห็นว่ามีคนยืนอยู่ที่ตู้
อืม
แต่พอหันไปมองก็ไม่เห็นอีกละ เขาบอกเขาก็คิดในใจว่าเออมันอาจจะแบบเหมือนเราแบบทำอะไรเร็วๆแล้วแบบมันตาฝาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็เดินเดินไปเข้าห้องน้ำอะไรจนเสร็จกลับออกมาก็กำลังจะกลับมานอน เขาบอกพอกำลังจะนอนปุ๊บเอาอีกแล้วมีเสียงกุ๊ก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 กักอะไรอยู่ในตู้อีกแล้วเป็นเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักถ้าเป็นหนูก็คือเหมือนหนูวิ่งในตู้อะไรเงี้ยกะว่าปล่อยละเพราะมันหาไม่เจออ่ะเขาบอกเขาเอาไม้กวาดเขี่ยแล้วอะไรแล้วมันก็ไม่เจออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ คิดในใจแต่ไม่ได้พูดออกมาว่าเออช่างมันเถอะหนูก็หนู เขาบอกพอเขาคิดแค่เนี้ยอยู่ดีๆ ประตูตู้มันเปิดค่ะ
เออ
แอดออกมาแล้วผ้าพวกผ้าที่เป็นกางเกงที่พับไว้ในตู้ที่ไม่ได้แขวนนะคะ มันไหล
เออ
มันไหลออกมาจากตู้เลย
เหมือนมีคนดันออกมา
ตอนแรกก็กะว่าจะเดี๋ยวตื่นมาเก็บตอนเช้า
อืม
แต่มันก็เหมือนมันหงุดหงิดไปแล้วค่ะก็เลยลุก
มันคาใจ
มันคาใจไปแล้วก็เลยลุกขึ้นมาเขาก็บอกลุกขึ้นมาเขาก็ไปเปิดไฟแล้วก็มาเก็บซึ่งไอในกองผ้าที่มันไหลออกมามันก็เป็นกางเกงนอนกางเกงยีนรวมถึงไอกางเกงลายทหารอันเนี้ยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็เก็บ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 ขึ้นแล้วก็ยัดดันเข้าใส่ตู้ไว้แล้วก็ปิดตู้
อืม
แล้วก็กำลังจะกลับมานอนพอเขากลับมานอนได้สักพักหนึ่งได้แป๊บเดียวเขาบอกอันเนี้ยยังไม่ทันหลับเลยแค่หลับตาเฉยๆเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือน มีเสียงตรงตู้อีกแล้วเขาเลยตัดสินใจลืมตาพอลืมตาขึ้นมาค่ะเขาบอกว่าเขาเห็นเหมือนผู้ชายคนหนึ่งอะยืนอยู่ที่ตู้ พอตามันปรับแสงกับความมืดได้เขาบอกเขาเห็นรายละเอียดแค่ว่าผู้ชายคนนี้ ใส่เหมือนเสื้อ
เออ
สีขาวๆกางเกงที่ใส่อะ
อืม
เหมือนกางเกงลายทหาร
อืม
หัวเกรียนๆหน่อยเขาบอกเขาเห็นในใจตอนนั้นนะมันคล้ายๆแบบทหารเกณฑ์อะไรเงี้ยแต่ตัวสูงมากเขาบอกว่าตู้เสื้อผ้าเขาประมาณเมตรแปดอะผู้ชายคนนี้สูงเกือบเท่าตู้เสื้อผ้าเขาอะ
อืม อืม
เขาบอกโหจังหวะนั้นที่เขาเห็นเขาบอกมันไม่ได้มีเลือดมันไม่ได้มีอะไรมัน แต่มันเห็นชัดมากเหมือนคนเห็นคนแบบนี้เลยเขาบอกจังหวะนั้นเขาก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงพูดก็พูดไม่ออก ไม่กล้าสวดมนต์ไม่กล้าอะไรทั้งนั้นเขาบอกไอ้ที่คนอื่นบอกกันว่าเจออะไรให้สวดมนต์เขาบอกใจเขาอะเขาไม่กล้าคือ ไม่รู้ว่าสวดมนต์เนี่ยคือไปไล่เขาหรือเปล่าหรือหรือคือไปอะไรอะไรเงี้ย
หรือ หรือกลัวว่าผีจะสวดตามด้วยอะ
เขาบอกเขาไม่กล้าพูดอะไรเลยเขาบอกเขามองเสร็จปุ๊บเขาหลับตาเขาหลับตาแล้วเขาก็พยายามคิดในใจว่าแบบ แบบเป็นใครทำไมมาหลอกเขาทำไมอะไรเงี้ย เขาบอกไอ้จังหวะที่คิดก็พยายามหลีตามองก็ยังเห็นว่ายืนอยู่ ตอนนั้นคุณอายเขาบอกว่าเขาเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่รู้จะทำแบบไหนเขาคิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเขายังหลับตาอยู่แต่เขากดเปิดไฟ
อืม
เขาบอกว่าเขาเคยได้ยินแบบว่าเหมือนว่า พลังงานพวกนี้จะไม่ปรากฏถ้ามีไฟหรือมีอะไรแบบนี้ในที่สว่าง
ในที่สว่าง เออ
เขาบอกเขาก็กดกดเปิดไฟหัวเตียงเขาบอกไอ้จังหวะเขากดเปิดไฟหัวเตียงเขาก็พยายามหลีตาดูเออก็เหมือนว่าไม่เห็นละ
อืม
เหมือนว่าจะไม่มีแต่เขาบอกเขาก็ยังแบบยังไม่ยอมลืมตาพยายามนับหนึ่งถึงสิบในใจแล้วให้มันรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันนิ่งไปจริงๆอะไรเงี้ยเขาถึงจะตัดสินใจลืมตาแต่เขาบอกว่าในใจเขาตอนนั้นเขาพยายามคิดบอกไปว่า หนูไม่รู้พี่เป็นใครแต่อย่ามาหลอกหนูนะหนูกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนไปเรียนน่ะหนูจะไปทำบุญให้นะ
อืม
อะไรอะไรเขาบอกเขาก็พยายามพูดพูดพูดไปอะไรเงี้ยพอนับหนึ่งจนถึงสิบเขาก็ตัดสินใจลืมตาขึ้นมา เขาบอกตอนนั้นน่ะด้วยความที่มันเป็นไฟหัวเตียงมันอาจจะไม่ได้สว่างทั้งห้อง แต่ก็ไม่ได้เห็นแล้วใจเขามันคิดอยู่เรื่องเดียวคือมันคิดอยู่แต่ไอ้เรื่องกางเกงที่ซื้อมา
อืม
เพราะเขาอยู่หอเนี้ยตั้งแต่ปีหนึ่งตอนนี้เขาอยู่ปีสามแล้วเขาบอกเขาไม่เคยเจอผีที่หอนี้หอเขาอยู่ไม่แทบจะไม่มีเรื่องเล่าอะไรเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แล้วผู้ชายคนนั้นที่เขาเห็นภาพที่เขาจำได้คือเขาบอกว่าเขามองไปกางเกงข้างล่างอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ดำไม่ได้มืดแต่มันเป็นกางเกงที่มันเป็นเหมือนลายพราง
อืม
เป็นเหมือนลายทหารอะไรเงี้ย เขาบอกแต่ตอนนั้นเขาไม่อยากหาคำตอบอะไรเพราะถ้าโทรไปหาเพื่อนเลยแล้วตอนนั้นก็ไม่น่าจะมีใครรับแล้วอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจรอให้เช้าค่ะประมาณ เจ็ดแปดโมงอะไรเงี้ยโทรหาเพื่อนบอกเพื่อนว่าไปวัดเป็นเพื่อนหน่อยจะไปทำบุญอะไรเงี้ย อ่ะเพื่อนก็พาไปไปพอเจอเพื่อนก็คุยเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเขาบอกว่าถ้ามึงเห็นอย่างนั้น กางเกงก็มือสองนะมึงมันมีอะไรปะวะอะไรเงี้ยซึ่งตัวคุณอายเขาบอกว่าเขาซื้อเสื้อผ้ามือสองมาตลอดเพราะว่าตัวเขาแบบเป็นพวกแบบไม่สนับสนุนฟาสต์แฟชั่นอะไรอย่างงี้ด้วยเขาบอก
อืม อือ ๆ ๆ
มันไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรอะไรเงี้ย คุณอายเขาบอกไม่รู้หรือว่ากูคิดมากวะหรืออะไรแต่แบบมันก็เห็นชัดมากเลยนะอะไรเงี้ยพอทำบุญกันเสร็จไปเรียนเสร็จเพื่อนก็กลับมาห้องด้วยค่ะกลับมาห้องด้วยก็มาเอาไอ้กางเกงลายทหารเนี่ยมาดูกันลักษณะภายนอกเนี่ยโอเคตัวกางเกงเนี่ยมันไม่ใช่กางเกงแฟชั่นปกติแล้วมันเหมือนกางเกงทหารจริงๆเลย
อืม
เขาก็ตัดสินใจอะดูดูหน้าดูหลังมันก็ไม่มีอะไร เพื่อนก็บอกมึงดูหน้าดูหลังอะมึงพลิกดูข้างในยัง
อืม
คุณอายเขาก็พลิกเขาก็ดึงค่ะกลับด้านกางเกง
อืม
เขาบอกไอ้จังหวะเขากลับด้านกางเกงออกมาสองด้านพลิกดูหน้าหลังตรงบริเวณขอบกางเกงด้านบนเนี่ยค่ะ
อา
ที่เป็นข้างหน้าแต่อยู่ด้านในเนี่ยมันมีรอยคล้ายคราบคราบเลือดอะค่ะ
อา ค่าแดง
เป็นคราบสีแดงๆค้ำๆเป็นติดอยู่กับขอบกางเกงด้านบนเลยใหญ่ด้วยแต่เขาบอกว่าไอ้วันที่เขาสวมที่เขาลองที่ตลาดอะเขาไม่เห็น
ๆอืม อืม เออ
เพราะว่าเขาก็ลองว่ามันใส่ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไอ้ตอนมาหยิบมาใส่ก็ไม่เห็นว่ามันมีมันมีคราบตรงนี้แต่มันมีคราบเป็นขอบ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 เป็นสีแดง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 ค้ำๆเต็มเต็มกางเกงเลยอะไรเงี้ยเพื่อนก็มองอะไรเงี้ยก็แบบก็พูดกันแบบตามภาษาผู้หญิงอะเขาบอกสีอันนี้มันมันมันเหมือนมันเหมือนเลือดมากเลยมึง
อืม
มันมันมันค้ำมันแดงอย่างเงี้ยมันมันใช่อยู่แล้วอะไรเงี้ยตัวเพื่อนเขาก็บอกว่าเนี่ยอันนี้มันอันนี้มันไปได้มาจากไหนอะไรเงี้ยคุณอายเขาบอกมันมันมันไปบอกว่าได้จากไหนไม่ได้เพราะว่าร้านที่เขาไปอะค่ะมันเป็นแบบเสื้อผ้ากอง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 แล้วไปคัดเองอะ
เออๆๆ
เขาก็มั่นใจว่าแม่ค้าที่ขายอะเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่คุณอายเขาก็กลัวแล้วพอเขาบอกเขาพอเขาเห็นอย่างนั้นเขารู้แล้วว่ากางเกงตัวนี้มันต้องมีประวัติอะไรแต่มันคงหาประวัติอะไรแบบไม่ได้ขนาดนั้นเขาก็เลยตัดสินใจเอากางเกงตัวเนี้ยเอาไปที่วัดเออแล้วก็ไปเล่าให้ให้พระที่เขารับสังฆทานฟังว่าเนี่ยหนูเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยพลิกด้านกางเกงมามันเป็นแบบนี้หนูก็ไม่กล้าใส่แล้วไม่รู้ว่าเขาหวงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระที่ท่านรับสังฆทานนะคะท่านก็ท่านก็ไม่ได้ว่าเห็นอะไรแต่ท่านก็แนะนำว่าเออถ้าโยมไม่สบายใจอ่ะโยมก็เผา
ก็ไม่รู้หรอก อืม
อ่าถวายวัดเผาให้เขาทำพิธีไปบังสุกุลไปแล้วก็เผาให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรักอาจจะหวงอาจจะเป็นโยมเห็นลักษณะเขาเป็นแบบนั้นเขาก็อาจจะเป็นทหารหรือเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นกางเกงตัวรักตัวโปรดของเขาหรือเปล่าอ่ะก็ถ้าให้หลวงพ่อแนะนำก็คือให้เผาไปตัวคุณอายตอนนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่กล้าใส่แล้วค่ะเขาก็เขาก็ทำตามที่หลวงพ่อบอกอ่ะก็หลวงพ่อให้เดินไปหาสัปเหร่อให้เขาทำพิธีให้อะไรให้เขาก็สวดให้หมดเลยก็เหมือนทำบุญทำอะไรให้หมดเลยแล้วก็สวดแล้วก็เผากางเกงตัวนี้ไปหลังจากเผาไปคุณอายเขาก็ดูอาการอีกเจ็ดวันว่าเขายังเห็นอะไรแบบนี้ไหมเขาบอกว่าไอเสียงกุกกักกุกกักในตู้ที่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าคงไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้อาจจะคิดว่าอาจจะเป็นหนูเป็นอะไรเขาบอกมันก็หายมันก็เงียบไปตัวเขาเองก็ไม่ได้เห็นผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตามติดมากับกางเกงตัวนี้ค่ะแต่พอเผาไปแล้วได้ไปแล้วเขาคงเขาคงได้ของเขาคืนไปแล้วเขาก็เลยไม่ได้ยุ่งหรือไม่ได้มาให้คุณอายเจออีกค่ะแต่คุณอายทุกวันนี้ก็ยังซื้อเสื้อผ้ามือสองเหมือนเดิมจากที่มิ้นตามจากใน
อืม
Facebook ก็ยังยังซื้อเสื้อผ้ามือสองเหมือนเดิมเขาบอกว่าเขาเหมือนพี่วี่เลยคือก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเออแต่แค่มันอาจจะมีบางครั้งสิบในหนึ่งก็อาจจะพลาดได้เออแต่เขาก็คิดว่าวิญญาณผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่ได้มาหลอกอะไรแต่เขาอาจจะแค่อยากได้ของเขาคืนก็นี่เป็นเรื่องราวของคุณอายค่ะพี่วี
อืม